สงกรานต์มีแค่สามวัน แต่ถ้าพ่อจ๋ามีอีหล่าเราจะมีกันตลอดไป วลีเด็ดอีหล่าอาอายสกุณาพรอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเล่นน้ำกันแล้ว แต่ว่าฟ้าฝนกะสิอำนวยบ่ล่ะพี่น้องคือฟ้ามืดฟ้ามัวแท้ค่ะ ช่วงนี้อีหล่าอาอายสกุณาพรหรือว่าน้องคอปเตอร์ตอนนี้ยังเป็นกระแส ตอนนี้เป็นกระแสแฮงค่ะพี่น้องคะร่วมขึ้นเวทีร่วมจอยร่วมสร้างสีสันบนเวทีเล่นหยอดมุกหรือว่าแกล้งกันบนเวทีอันนี้เป็นการสร้างความสุขสร้างความม่วนซื่นบนเวทีนั่นล่ะค่ะ บางท่านก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะก็มีดรามงดราม่าออกมาจนได้สำหรับอีหล่าอาอายกับน้องคอปเตอร์ค่ะ บางท่านก็คอมเมนต์ ต่างๆนานาเนาะค่ะเนาะว่าน้องคอปเตอร์อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นบ่อยากให้เข้าใกล้กับน้องอาอายคอปเตอร์มือไวไปไหมไม่อยากให้ทำแบบนั้นแบบนี้เออ บางคนก็บอกว่ารับมาถ้าเบิ่งโลดสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เออ พี่น้องหลายๆความคิดหลายๆคอมเมนต์หลายๆมุมมอง และคุณแม่เองก็เคยได้ไปเห็นค่ะจากคอมเมนต์จากช่องทางต่างๆที่เว้าถึงน้องคอปเตอร์เนาะบางคนก็เว้าในด้านดีค่ะ ดีใจด้วยที่น้องคอปเตอร์จะได้ไปอ่าอยู่ที่เสียงวิหคหรือว่าอลังการโชว์บางคนก็บอกว่าก่อนที่สิไปอยู่วงอื่นหรือว่าไปอยู่เสียงวิหคเนี่ยไปรักษาโรคขี้คร้านให้มันได้ก่อน ขนาดน้องอาอายเองก็ยังโดนมาแล้ว ทางบอสนกบ่เคยได้ไว้หน้าไผถ้าเพิ่นบอกบ่ได้สอนบ่ได้เพิ่นก็บ่เอาคือกัน ณทุกมื้อนี้น้องอาอายถึงได้เชื่อฟังพ่อถึงได้ดีว่าซั่นนะคะ ในความหมายของเพิ่นน่ะเพิ่นว่าน้องคอปเตอร์ขี้คร้านสิขึ้นเวทีแต่ละเทื่อสิซ้อมแต่ละเทื่อก็ขี้คร้านได้เขี้ยวได้เข็นอิหยังประมาณนี้ อันนี้เราก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะฟังเพิ่นมานั่นล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ตามที่ได้ฟังสุ้มเสียงของน้องลำทำนองขอนแก่นคือลำม่วนแท้พี่น้องค่ะอืมน้องคอปเตอร์ลำม่วนเดะและถ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆนี่ก็สิเป็นอีกคนหนึ่งที่โด่งดังปังบนเวทีอลังการโชว์ ก็เป็นที่รับทราบกันแน่นอนแล้วเนาะพี่น้องว่าน้องคอปเตอร์ถ้าเปิดฤดูกาลที่สิมาฮอดนี้น้องก็สิไปประจำบนเวทีอลังการโชว์กับทางบอสนุนะคะ ทุกคนค่ะก็คิดว่าทางสองบอสเพิ่นก็สิดูแลดี ฝึกซ้อมดีแน่นอนบ่พ้นมือเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นเก่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงได้เนาะพี่น้อง ไม้อ่อนดัดง่ายนะคะทุกคนค่ะ และน้องก็มีพรสวรรค์ ขอให้เพิ่มพรแสวงเข้าไปเท่านั้นล่ะค่ะ บวกกับความขยันมุ่งมั่นอดทนเนาะ แล้วก็ทางผู้จัดการใหญ่เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าคือกันนะคะ กับคอมเมนต์ต่างๆ หรือว่าดราม่าต่างๆเนาะ สูนแฮงจนไลฟ์สดออกมาว่าพุ่นล่ะพี่น้องค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นกระแสออกมา เอาละสำหรับคุณแม่เองก็คิดว่า คนสิดังสิปังมันก็ต้องอยู่ในกระแสหรือว่ามีการเว้าฮอดเว้าถึงเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีไผเว้าถึงเลยอันนั้นแปลกแน่นอนค่ะ แต่อันนี้มีคนเว้าถึงก็ถือว่าเป็นการสร้างกระแสไปในตัวแม่นบ่ค่ะ ความปังความดังก็สิตามมาล่ะ เพราะว่ามีคนสนใจ มีคนจับตามองแม่นบ่ค่ะ สำหรับอีหล่าอ๊ะอายบนเวทีเพิ่นก็เล่นได้ยอดเยี่ยมมากนะคะทุกคน กับการที่เพิ่นเล่นบทบาทแกล้งกันสร้างสีสันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง บางคนก็ว่าจั่งซี้จั่งซั้นสมควรสิเว้าอย่างนั้นอย่างนี้ ที่จริงแล้วเพิ่นฝึกซ้อมกันมาค่ะ สำหรับแต่ละฉากบนเวทีเพิ่นซ้อมกันมาแล้วพี่น้อง ซ้อมว่าต้องเว้าจั่งซี้ต้องเล่นจั่งซั้นนั่นแหม พอลงจากเวทีไปทั้งคู่ก็ขอโทษขอโพยกัน บ่ว่าสิเป็นน้องอ๊ะอายหรือว่าน้องคอปเตอร์ ส่วนที่ว่ามือไว เออ น้องก็แบบว่าตบหัวน้องแบบเอ็นดูนั่นแหมค่ะ บ่แม่นอิหยังเดะ อย่าไปคิดหลายเด้อค่ะ แม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะ สำหรับท่านใดที่มองว่าบ่อยากให้น้องคอปเตอร์เข้าใกล้น้องอ๊ะอาย เด็กน้อยเขามีความรู้สึกเป็นเพื่อนเป็นฝูง อยู่นำกันแล้วเขาก็เป็นความสุขนั่นแหมพี่น้อง เด็กน้อยมีหมู่มีพวกเนาะ บางโอกาสเขาก็มีความเป็นเด็กน้อย สนุกสนานเล่นหยอกกันจั่งซี้แหม พอขึ้นเวทีเขาก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาตรงนั้นนะคะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสแล้วก็ส่งเสริมเด็กน้อยค่ะ เพราะว่าน้องคอปเตอร์เนี่ยผ่านหลายเวทีพอสมควรเนาะค่ะ ประสบการณ์ก็สิเฮ็ดให้น้องรู้จักว่าอันใดเป็นอันใด ยิ่งแล้วมาอยู่กับทางบอสนกพงศกรหรือว่าทางบอสหนูเนี่ย ทั้งคู่เพิ่นก็มีวิธีการสอนเด็กน้อยดีนะคะ บ่แม่นในด้านที่ว่าอวยเด้พี่น้อง เพิ่นสิสอนแบบให้รู้จักหลายสิ่งหลายอย่างนั่นล่ะค่ะพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องคอปเตอร์เพิ่นก็ยินดีและก็ดีใจนำหลายๆค่ะ ที่น้องสิได้มาอยู่ในการดูแลหรือว่าในการฝึกสอนของทั้งสองบอสเนาะค่ะ แล้วก็หลายๆท่านที่เพิ่นสิซอยกันเบิ่งแยงนั่นล่ะค่ะ แล้ววงหมอลำใหม่อลังการโชว์ของเพิ่นเนี่ย ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมตัดชุดตัดหยังเตรียมโชว์ของเพิ่นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญหนึ่งศิลปินบนเวทีอลังการโชว์ กำนันแพนะคะ กำนันแพก็สิไปอยู่ที่อลังการโชว์เด้พี่น้อง เพิ่นก็เก่งอยู่แล้วเนาะด้านการเล่นตลก ฉากตลกของเพิ่นก็แน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง และเพิ่นก็สิมีเพิ่มดาวตลกขึ้นมาอีก แล้วเพิ่นก็สิฝึกซ้อมกันขึ้นมาอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับวงใหม่คือกันนะคะทุกคนค่ะ เฮาก็รอติดตามเบิ่งค่ะ สำหรับอีหล่าอาอายก็แน่นอนอยู่แล้ว อยู่ที่เสียงวิหคกับพ่อจ๋านกพงศกรอยู่แล้วเนาะค่ะ ส่วนศิลปินตัวน้อยคนอื่นๆ เฮาก็รอติดตามกันเนาะค่ะเนาะ เว้าถึงอีหล่าอาอายกันต่ออีกจักหน่อยก่อนสิจบคลิปค่ะ อวยพรวันปีใหม่ของไทยเนาะค่ะ น้องก็บอกว่าสวัสดี วันปีใหม่ไทยค่ะ อีหล่าขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุข ใครที่กลับบ้านขอให้ได้กอดคนที่รัก เติมพลังที่สำคัญ ขอให้เดินทางปลอดภัย มีรอยยิ้มทุกวันในช่วงวันหยุดยาว ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แม่แม่จ๋าใครอยู่ใกล้มาเจอกันและแม่ที่อยู่ไกลๆเข้าไลฟ์มากำลังใจให้พ่อจ๋าและอีหล่ากันได้ค่ะนะคะ สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ว่าซ่านพี่น้องรอให้กำลังใจเข้ากลุ่มปิดกันหลายๆก็แล้วกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็มาบอกกับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยของเฮานี้ ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีจ้า